เรามาทานข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่ข้าวเหนียวเยอะนะคะ เดี๋ยวอ้วนค่ะ ราดกะทิหวานๆมันๆ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ เอ้ย มะม่วงสดมากๆ แล้วก็สุกงอม อืม มาทานด้วยกันค่ะ อุ้ยหล่นแล้วไม่เป็นไรกินแล้วอืม เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ อืม ขอบอกได้เลยนะคะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โทสต์ค่ะ กับไอศครีมช็อกโกแลต กับไอศครีมวานิลาค่ะ มีไอศครีมสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ ปูเป้กำลังอร่อยกับข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ดูสิคะ จะหมดจานแล้วค่ะ เรื่องความอ้วนไม่กลัวค่ะ นี่ค่ะโทสต์ช็อกโกแลตกับไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ เอาละค่ะ เราใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะราดหน้าด้วยอะไรกันค่ะ นี่ค่ะน้ำซอสของช็อกโกแลตค่ะ เราจะราดด้วยน้ำหวานของช็อกโกแลตลงไปนะคะ นี่ค่ะราดลงไปที่โทสต์กับไอศกรีมช็อกโกแลตนะคะ โอ้โห น่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ อุ๊ยค่ะ เดี๋ยวเราวางตรงนี้ก่อนนะคะ อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวไอศครีมจะละลายซะก่อนนะคะ ว้าว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ฮันนี่โทสต์ช็อกโกแลต ว้าว ไอศครีมอร่อยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะขนมปังนะคะ กรอบ อบกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ อืม ปูเป้ชิมค่ะ อืม อ๋อ อร่อยไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ หนุ่มรูปหล่อของเรานะคะ กินแบบไม่พูดไม่จาเลยค่ะ อร่อยมากๆหมดเกลี้ยงจานเลยค่ะ ยาฮู พวกเราไปทานอาหารทะเลบุฟเฟ่กันค่ะ มีอาหารหลากหลายเมนูมากๆเลยนะคะ ที่เอเชียบุฟเฟ่ค่ะ ทานอาหารคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็ต่อด้วยของหวานกันค่ะ ว้าว กินจนเกลี้ยงจานเลยค่ะ อาหารของเขาอร่อยมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ แถมยังสดสะอาดถูกหลักอนามัยอีกด้วยค่ะ หลังจากที่พวกเราทานอาหารคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต่อด้วยของหวานกันค่ะ อร่อยมากๆทุกเมนูเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์ทั้งหมดนะคะ มัวแต่ทานกันอร่อยจนลืมถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆเลยค่ะ